Hello ก็ซีกันนะครับผมวันนี้กับคอมพิวเตอร์เครื่องแรกในชีวิตของผมในราคา 20,000 บาทรวมจอนั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย เราอยากรู้มากเลยว่าทุกคนจะดูไหมจะดูจนจบคลิปไหม กูก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่างแรกเลยเรามาดูกันดีกว่าว่าสเปคแรกเป็นอย่างไรซึ่ง สเปค คอมเนี่ย รวมจอเนี่ยราคาอยู่ที่ 19,000 กว่าบาท นั่นเอง ไม่เกิน 20,000 นั่นเองนะฮะยังไม่รวมคีย์บอร์ดส่วนเมาส์เนี่ยได้ฟรี สุดยอดบอสุดยอดไล่เนาะ โอเคฮะเรามารีวิวตัวสเปคกันเลยดีกว่านะขออนุญาตเสียบปลั๊กแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เปิดเครื่องมาเป็นที่เรียบร้อยอุ๊ยหน้าจอสะท้อน เอ้ยกระจกสะท้อนหน้าจอถูกแล้ว โอเคฮะสำหรับตัว CPU เนี่ยจะเป็นตัว i3 12 100F เมนบอร์ดเป็น MSI H610 ME มั้งนะ ส่วน RAM จะเป็น Kingston Fury 16 GB การ์ดจอ MSI 1650 SSD 250 GB นะฮะ เคสนี่ผมไม่รู้ส่วน Power Supply จะเป็นตัว AeroCool 700 วัตต์ 80 พัท Go มั้งนะแล้วก็มีตัวรับไวไฟแถมมาด้วย ตัวเคสนี่ผมไม่รู้ชื่อแต่เป็นตัว MSI เหมือนกันนะฮะ โอเคฮะต่อไปเป็นหน้าจอฮะหน้าจอจะเป็นตัวของ Acer 21 นิ้ว นี่เกือบ 22 อ่ะมันเป็น 21.5 นะซึ่งผมตีเป็น 22 แล้วกันนะ ซึ่งเราไปเราจะไปดู CPU Z นะฮะว่าสเปคที่ผมพูดมาของจริงไหม โกหกหรือเปล่า แต่ผมไม่โกหกผมบอกเลยว่าผมเป็นคนดี ดีเกินนะน้อง โอเคฮะตอนนี้เรามาอยู่ใน CPU Z เรียบร้อยเนี่ย เห็นไหมไม่ได้โกหก CPU i3 22 Mainboard H110 ME Pro นะเป็นตัว Pro นะแล้วก็ Memory เป็น 16 GB DDR4 นะ SPD อันนี้คืออะไรผมไม่รู้เรื่องเหมือนกัน อ๋อผมรู้ไม่เป็นอันนี้เป็นการ์ดจอ 1650 นะ GTX 1650 GeForce เอ๊ะ สลับคำ มั่วแล้วเนี่ยมั่วแล้วเนี่ย ต่อไปเราจะไป test เกมแล้วจะเป็นตัว Minecraft นะครับผมทำไมไม่ test Call of เนื่องจากว่า กูยังโหลดไฟล์ไม่เสร็จเลย นั่นเอง คลิปนี้ตัดในคอมนะเนื่องจากว่าอยากลองของไงไม่เคยลองไงอยากลองของอยากรู้อยากลองไง Call of Duty ยังไม่ได้โหลด ยังโหลดไม่เสร็จเลยได้8จิกจาก36เอง แล้วก็มี Minecraft เถื่อน พูดเลยเถื่อนไม่ใช่ของแท้ ไม่มีตังค์นั่นเองนะ ตอนนี้เข้าเกมแล้ว นี่ความสวยงามของเกม Minecraft ซึ่งหลายคนก็ได้เห็นไปแล้ว ก็เห็นคนเข้ามาดู เพราะว่าอยากซื้อคอม นี่อันนี้คือ มันเป็น เขาเรียกว่า shader ระดับ low นะ เราไปดูระดับที่เขาก็เรียกสูงๆไม่รู้อะไรเหมือนกันนะ แสงเงา มีตัวนี้ เป็นตัวสูงสุดนะ เนื่องจากว่า ผมไปเห็นมาว่ามันเขียนว่าสูงสุด นี่ โคตรกระตุก มันกระตุกแล้วครับ เพราะว่า มันเป็นเครื่องมาใหม่แล้ว มันไม่ใช่ของแท้ไง ตัวเกมไง ผมพูดเลยผมไม่อาย ตัวเกม ผมใช้ของเถื่อน GPU 100% เอ้ย ทำไม 100% เนี่ย แปลกๆนะเนี่ย ถ้ามันทำงาน 100% ผมงงมากเลย อ๋อ ผมเพิ่งเห็น โอเค ผมไม่ได้ดูอะไรเลย ผมมาดูตอนตัดนี่แหละ นี่ผมเปิด FPS ตรงนี้กันอยู่ที่ FPS อยู่ที่ 30 การ์ดจอทำงานอยู่ที่ เท่าไหร่มองไม่เห็น ตอนตัดมองไม่เห็น นี่ ให้ดูคนดู FPS ตรง ซ้ายบนนะฮะ เรามาดูกันว่า ตัวต่อไปจะเป็นยังไงนะ ผมเพิ่งเคยตัดในคอม ผมตัดมั่วๆนะ ผมไม่เคยตัดในคอมเลยเกิดมา นี่ อันนี้จะสวยกว่านะ นี่ FPS สูงกว่าด้วย ลื่นด้วยนะ ลื่นกว่าด้วย ลื่นกว่าตอนเมื่อกี้นะ แต่ตอนเมื่อกี้สวยมากเลยนะ มันจะเป็นภาพที่ผมคิดว่ามันเป็นกราฟิกที่สวยมากเลย เราจะไป test ดูว่าในนรกกับ End City เนี่ย เฮ้ยไหม End City หรือว่า Nether จะมี Nether มี โลกมังกร ผมเรียกว่าโลกมังกร ผมไม่รู้อะ ขออนุญาตเลื่อนหาแป๊บนึงนะ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนมั่ง Ender Pearl อยู่ตรงนี้ แล้วไข่นี่ แล้วลูกตา นี่ไงลูกตาอยู่นี่ เราไปในนรกหา obsidian ฮะ เอา obsidian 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 น่าอยู่ด้านแรกเลย ตรงไหนวะ นี่ไงเจอละ เราไปไฟแช็ก ไฟแช็กไม่อยู่หมดนี้เหรอ เอานี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เอามาดูในนรกก่อนเลย มันต่อบล็อกได้ไม่เกิน3บล็อกอะผมรู้สึกว่ามัน เอ๊ะอะไรวะ เฮ้ย บั๊กเหรอโอเคน่าจะบั๊กนะ โอเคหายละ ปะนี่ประตูนรกสวยไหม งั้นอะผมว่า เฮ้ย แสงเงาบั๊กนะ อันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะเป็นเกี่ยวกับแสงเงานั่นเองนะ มันบั๊กนะเดี๋ยวญาตเปลี่ยนก่อน แสงเงาบั๊กนะ เป็น shader bug นั่นเอง น่าจะบั๊กนะ นี่มาดูนี่ดีกว่า นี่โคตรสวยคนดู ประตูนรกเหมือนมันใสเลย ต่อไปเราจะไปดูที่ไหนกันต่อดี อันนี้คือเราว่าเฮ้ยมันสวยมากเลย ผมก็ว่านี้น่าจะสวยมากเลยนะ มันคิดว่าสวยที่สุดเลย เราดูอันต่อไปดีกว่านะ ต่อไปจะเป็นกราฟิกระดับ low นั่นเอง ระดับ low ก็สวยนะ สำหรับผมคิดว่าผมชอบระดับ low นะ มันดูมีความเป็น Minecraft ไม่ได้เวอร์วังดี นี่ต่อไปเราดูใน อันนี้ดีกว่า คลิปไม่ได้กระตุกนะ ผมตัดแล้วมันห่างกันนะ มันปรับแม่ มันแก้ไม่ได้ก็เลย ปล่อยแม่งช่างแม่งไว้งั้นแหละ เราไปดูกันนะ นี่ โอ้โห โคตรสวยเลย สวยจ้า สวยจ้า เดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บนึงนะ เป็นตัวนี้นะ โห โห โคตรแสบตา เฮ้ย มังกรคำรามมันมีสิ มันมีด้วยดู ไม่ดิ มังกรกระพือปีก กระพือปีกแล้วมี อู้ กระพือปีกแล้วมีไอเอฟเฟกต์ลมด้วยนะ นี่โคตรเท่ เท่จัด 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 ผมอยากรู้ว่ามังกรตายจะเป็นยังไง มันทับคิวอันไหนอะผมไม่รู้ งั้นผมทับคิว SE แล้วกันนะ SE อ่ะ มังกรไม่ตายแล้วด้วย โอเคกูตายเอง เอ้า โอเค ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยน อันนี้แล้วกัน นี่ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ เอ้ย กดชิปรัวเกิน สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ เฮ้ย จบคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ โอ้โห พูดหลายรอบเกิน โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วครับผม แล้วเรามาเจอกันต่อในคลิปหน้านะ คลิปหน้าอยากเล่น FiveM มากเลย ผมอยากเล่นมากเลย แต่ผมไม่มีตังค์ซื้อนะ เพราะว่า ซื้อหมดแล้วเนี่ย เงินหมดทุกบาททุกสตางค์อยู่ในนี้หมดแล้วเนี่ย คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วเรามาต่อในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายเด้อ See you again tomorrow ไม่ใช่ tomorrow หลายอาทิตย์เลยแหละ กว่าจะลงคลิป